สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิบ่ายนะครับ หุ้นนิเคอิบ่ายของวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สำหรับหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ตลาดหลักทรัพย์ของประเทศญี่ปุ่นนะครับ จะมีทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ วันนี้ก็วันศุกร์แล้วนะ วันสุดท้ายแล้วนะครับ สีฟ้าสดใสนำโชคให้ทุกๆท่านนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆๆนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับ เป็นหลักเลยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆสำหรับรอบเช้า เก้าโมงครึ่งนะครับ ก็ผลปรากฏว่าออกมา สี่สอง กับ สี่หนึ่ง นะครับ ให้ ศูนย์หนึ่งสอง มาหมดเลยนะครับ เด้งเลยนะครับ เด้งเลยมาบนมาล่าง สายรูดยิ่งรวยใหญ่นะครับ ก็ประมาณนี้นะ ก็ขอขอบพระคุณนะครับ ท่านที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วย กดติดตามกดถูกใจด้วยนะครับ แนวทางก็จะมาวางให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักทุกๆวัน ทุกๆวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดถูกใจให้กำลังใจช่อง vip tammada ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆ เอาเรามาเริ่มชมกันเลยครับ อ่า เริ่มชมกันเลย หุ้นนิเคอิบ่ายนะครับ บ่ายโมงตรงนะ ของวันที่ ของวันที่ ยี่สิบหกนะครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์วันสุดท้ายแล้วนะ วันนี้วันศุกร์วันสุดท้ายแล้ว อ่า เราก็มา หากันคราวนี้ หาโชค หาลาภ หาอะไรกันนะครับ อ่า ห้า หก เจ็ดนะครับ เน้นที่หกกับเจ็ดนะครับ อ่า เน้นที่เจ็ดนะ เจ็ดแปด แปดเจ็ด เก้าเจ็ด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง สองเจ็ด สามเจ็ด เจ็ดสาม เอากันด้วยนะครับ เจ็ดสี่นะครับ ส่วนเลขพี่น้องกันกันไว้นะครับ พิจารณานะ เจ็ดหกนะครับ หกเจ็ด เจ็ดห้า ห้าเจ็ด เจ็ดห้าห้าเจ็ดอะไรอีกค่ะนี่หกห้าห้าหกนะ คือเลขเผื่อมันกินตับกันนะอืมอันนี้อันนี้พิจารณาดูกันกันนะครับถ้าไม่ถ้าไม่ใช่ไม่คิดว่ามันไม่น่าจะมานะเลขพี่น้องอะไรพวกนี้อืมก็ไม่ต้องไปเอานะครับมาเอาส่วนพวกนี้เอานะ อ่า มาเอาส่วนพวกนี้เอานะครับอืม อ่านี่หกนะครับ หกแปดแปดหก เก้าหกหกเก้าศูนย์หกหกศูนย์ หกหนึ่งหนึ่งหก สองหกหกสองนะครับอืม ส่วนตัวรองคือห้านะ รองคือห้านะครับ รูดบนรูดล่างหกกับเจ็ดเลยนะ เน้นที่เจ็ดนะครับอืม รูดบน บนล่างนะครับอืมบนล่างนะครับตามนี้เลยนะครับ capture หน้าจอไปเอาไปทุกตัวจดไปทุกตัวนะครับแล้วไปเลือกดูอีกทีหนึ่งไม่ใช่ว่าอ้าวชอบเจ็ดหนึ่งนี่อ่า ได้เจ็ดหนึ่งมาชอบเจ็ดหนึ่งอะไรเอาตัวเดียวโอ้สุดยอดเลยเจ้ามือเขาชอบนักลงทุนแบบนี้แหละ หวานรับเลยล่ะประมาณนี้ แวะวัดดวงอ่ะเขาเรียกว่าวัดดวงรวยก็รวยไปเลยจนก็จนไปเลยจนไม่กี่วันหรอกจนไม่ถึงนาทีห้านาทีเราก็รวยขึ้นมาอีกเหมือนเดิมประมาณนี้อ่าเป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับ นิเคอิบ่ายนะครับนิเคอิบ่ายนะ นิเคอิบ่ายของวันที่ยี่สิบหกนะครับ อ่าก็ขอขอบพระคุณนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงเฮงเฮงนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับพบกันใหม่นู่นวันจันทร์นู่นนะวันจันทร์นู่นแหละอ่าวันนี้รอบนี้รอบสุดท้ายแล้ววันจันทร์นะครับนิเคอิครับสวัสดีครับ